หลายคนอาจคุ้นเคยกับคำว่าทหารแตงโมหรือ Watermelon Soldier ข้างนอกเขียวข้างในแดง ที่เมียนมาก็มีทหารแตงโมด้วยเหมือนกัน แต่หลายคนอาจสงสัยว่าในฝั่งเมียนมาคำนี้หมายความว่าอย่างไร สำหรับเมียนมาสีแดงเป็นสีประจำพรรค NLD ที่นำโดยองซานซูจี ประชาชนมองว่าเป็นสีแห่งประชาธิปไตย นั่นหมายความว่าทหารแตงโมคือทหารที่สนับสนุนรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือ NUG หรือรัฐบาลเงาของพรรค NLD ภายหลังรัฐประหารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2021 ยานอดีตตำรวจวัย 24 ปีบอกกับสำนักข่าวรอยเตอร์สว่าเป็นเวลาราว
မာရှယ်လော ချိန်ပြီး တဲ့ပုံစံ မျိုး တော့
2 ปี เขาเสี่ยงชีวิตโดยทำเป็นรับใช้รัฐบาลเผด็จการทหาร ขณะเดียวกันก็แอบสอดแนมให้กลุ่มต่อต้านในการติดอาวุธด้วย โดยเขาเป็นหนึ่งในสายลับกลุ่มเล็กๆที่แอบส่งข่าวกรองให้กับกลุ่มต่อต้าน ยานเริ่มอาชีพตำรวจเมื่อปลายปี 2020 ก่อนเกิดการรัฐประหารในเมียนมา แต่เมื่อเกิดรัฐประหารแล้ว เขาเริ่มสงสัยในการทำงานของตำรวจและทหารที่จับกุมผู้ประท้วงอย่างสันติด้วยความรุนแรง เขาจึงเริ่มแจ้งให้ผู้ต้องสงสัยที่อาจถูกจับกุมทราบก่อน เพื่อให้เตรียมตัวหลบหนี
ယွန်ရှာမုန်းနေတဲ့ပုံစံအကြည့်တွေလေလာတယ်မခေါ်ခြင်းမပြောခြင်းအဲ့လိုတွေ့ရတယ်ကြက်တီတုံးတဲ့ပုံစံမျိုးတွေအဲ့လိုမျိုးစိတ်ထဲမှာတော့တမျိုးကြီးပေါ့အဲ့တကြောင်နောက်ရဲတွေစစ်သားတွေကသူတို့နာကိုလာလို့ရှိရင်ဟိုမှာအပြကောင်မလေးကိုစောင့်နေတဲ့အကောင်လေးတို့ကောင်မလေးကိုလာစောင့်တာတို့
ยานบอกว่าจุดเริ่มต้นในการเป็นทหารแตงโมมาจากพี่ชายที่เป็นอดีตตำรวจเหมือนกัน ได้หลบหนีออกนอกประเทศและได้ติดต่อยานมาให้เป็นสายลับกลุ่มต่อต้าน เขาย่องออกมาจากสถานีตำรวจและส่งข้อความทางโทรศัพท์โดยไม่ให้เพื่อนร่วมงานเห็น รวมถึงส่งข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางที่ผู้นำเผด็จการทหารยึดครองและจำนวนตำรวจเชื้อเพลิงและอาวุธในสถานที่ต่างๆแต่เขาบอกว่าหลังจากที่ส่งข้อมูลไปทั้งหมดแล้วไม่ทราบว่ากลุ่มกบฏใช้ข้อมูลที่เขาให้ไปอย่างไร อย่างไรก็ตามรอยเตอร์สไม่สามารถระบุบัญชีผู้ใช้ของยานได้
လူမျိုးနာကမျိုးဒီလိုစစ်တပ်ကခဏခဏအာဏာသိမ်းလို့မရအောင်ဟိုဒီရှင်းပြောရင်ဒီတမနာတွေဘာတွေကလေစစ်တပ်ကိုပြောရင်နားထောင်ပဲတက်မျိုးပဲကောင်းတယ်
ขณะนี้รัฐบาลทหารเมียนมากำลังเผชิญภัยคุกคามต่ออำนาจที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ก่อรัฐประหารในปี 2021 อย่างไรก็ตามรัฐบาลทหารเมียนมาไม่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสายลับในกองทัพแต่ช่องทางโซเชียลมีเดียที่สนับสนุนทหารได้เปิดโปงทหารที่แสดงความเห็นอกเห็นใจต่อกลุ่มกบฏ
လူမျိုးနာ ကမျိုး ဒီလို စစ်တပ်က ခဏခဏ
ทั้งนี้ปัจจุบันยานและพี่ชายอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศโดยไม่เปิดเผยว่าอยู่ที่ใดโดยทั้งสองพี่น้องทุ่มเทความพยายามในแต่ละวันเพื่อดำเนินธุรกิจการพิมพ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมพิมพ์ใบไม้บนผ้าและแปรรูปเป็นเสื้อเชิ้ตกระเป๋าและหมวกอีกทั้งยังส่งรายได้จากธุรกิจไปสนับสนุนขบวนการต่อต้านที่เมียนมาด้วย
အာ
ยานบอกว่าตอนนี้เขารู้สึกเป็นอิสระและยังคงเฝ้ารออนาคตที่สดใสของเมียนมา